เปลี่ยนช่องใหม่ไม่รู้ว่าเสียงที่พูดไปเมื่อกี้ดังหรือเปล่า
Thanks.
ขอบคุณ เอาวะ
Look at that.
ดูนั่นดิ
It's amazing.
โอ้ โหสุดยอดเลย
But the snow coming off those peaks is a bad sign.
เออ อ้าว
The trail leads up the mountain.
ทางนี้มันพาขึ้นเขา ได้นะเนี่ย
We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
เราจะ ได้เห็นวิวภูเขาแสนสวยถัดจากยอดเขานี้ไปเ
All right,
อาละ
let's take it easy here.
ค่อยๆไปแล้วกัน โอ้ยภาพโคตรสวยคนดูโอ้ยใจเย็น โอ้
This wind is crazy.
โอ้ยลงมันแรงนะ ระวัง
We just need to keep moving.
เออเออเราต้องไปต่อโอ้ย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 
Hey,
นี่
even if we don't find anything up here,
แม้ว่าเราจะไม่เจออะไร
your dad would be proud.
นะ แต่ของ พ่อเธอแต่พ่อเธอต้องภูมิใจเนี่ยฉันรู้
I know, but I have a good feeling about this.
แต่ฉันมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเลยเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะ ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ผมเปิดคลิปพูดไปยังนะสวัสดีคนดูครับกับผมนายช้างน้อย
Oh, shit!
เอาอีตกใจ
You okay?
channel SIRLODCHONG ครับผม
Lost my footing.
ฝากกด ติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับกับเกม
I'm fine.
ปีนเขาโอ้โหแล้วมันเหมือนมันเดินยากมากเลยนะ มันมันเราต้องกดคลิกเอ้ยไม่ได้กดคลิกเราต้องกดเดิน เดิน เอาไม่ลาล่า โอ้ย อือหืออือหือเกือบไปละลาล่ากูเกือบไปละ
That was close.
เดินที่
Lara!
ลาล่า
Are you all right?
เป็นไรไหม
Jonah!
โอ้ยสบายมาก
I'm here!
โอ เค
I'll climb down there and get you!
ฉันปีนลงไปช่วยเธอเอง
No!
ไม่
It's too dangerous!
มันอันตรายอ๋อนี่ไง
I can climb back up!
ฉัน
Are you sure?
กลับขึ้นไปได้อยู่แล้วนะ
Just stay put!
ปีนผนังอ๋อตรงนี้เหรอ เดี๋ยวดูว่ะมาถึงก็ตึงมือเลยว่ะ เรามาเกมไหนวะเนี่ยแต่ภาพมันสวยมากนะนี่ขนาดผมไม่ได้ปรับสุกนะ ผมกลัวว่ามันจะกินสเปค ตรงนี้ปะ ปึ๊บ เอออุ้ย ดีมีสโล
I need to jump across!
ฉันต้องกระโดดข้ามไปได้เลย
Yeah, okay. Now grab my hand.
จับมือไว้ ได้เลย
Ugh!
เอออือ หือ
Got you.
เออไว้
Shit, Lara.
ให้ตายสิ
You're gonna give me a heart attack.
เธอทำฉันเกือบหัวใจจะวาย
Are you okay?
Yeah.
โอเคนะ
Come on.
ลุยกันต่อ อือหือหนาวซะด้วย เอ้ยได้ เอ็กซ์ พี มาด้วยว่ะห้าสิบ
Looks like we gotta go through.
เหมือนดูเหมือนว่าเราต้องไปทางนี้เหรอเออ ปึ๊บ เราชื่ออะไรลาล่าเหรอลาล่าหรือลอล่าวะ
<laughs> Not bad.
อืม ดูดีใช่ย่อยนะ เนี่ย
If the weather turns, we can hole up in this cave.
ถ้าอากาศมันแย่เราก็ใช้ถ้ำนี้หลบได้
Do you really think we'll find this lost city?
เธอคิดว่าเราจะเจอเมือง สาบสูญ ไปจริงๆเหรอ
I know this is a long shot,
ฉัน ไม่รู้ นะถ้ามันเราไม่ได้เห็นกับ
but that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
ตาแต่นักเดินเขาตาเฒ่านั้นบอกว่าอยู่แถวนี้
Well,
ฉันคิด ว่ามันน่าจะซ่อน
I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place
อยู่แถวนี้แหละ มันคงจะ เป็นสถานที่ที่ พระเจ้าลืมไปแล้วนะมั้งเนี่ย
I'd do it.
โอ้ยโอ้โห เวรแล้วไง
I just hope Trinity hasn't beaten us to it.
หวังว่าพวกทริ นิตี้มันจะไม่นำเราไปก่อนสักก้าวหนึ่งนะ
Storm's getting closer.
พายุเข้ามา ใกล้มากแล้ว
We have a couple hours at most.
เรามีเวลาไม่นาน เอา
Should be enough time.
น่าจะทัน เวลาเราเกือบถึงยอดเขากันแล้วเนี่ย
We're almost to the top.
เอาวะ ก็ยังดื้อดึง โอ้ยเฮ้ยทำไมเราเซแบบนี้
What do you think?
เธอคิดว่ายังไง
We're close to something, Jonah.
เราใกล้มากแล้ว
I can feel it.
โจนา ฉันรู้สึก ได้
Just this last stretch to the top.
อีกแค่นิดเดียว
All right.
ก็
Let's see what's up there.
ได้ งั้นไปดูเลยว่าบนนั้นเป็นยังไง
Feels pretty solid,
ตรงนี้รู้สึกแข็งแรงใช้ได้นะ
but keep close to the wall.
แต่อย่าเข้าไปใกล้หน้าผานะ
Okay.
เข้าใจไหม
Looks like we climb from here.
เราเหมือนเรา ต้องปีนตรงนั้นนะ
Keep your eyes open for falling ice.
ระวังน้ำแข็งที่ร่วงลงมาด้วย
Right.
เข้าใจแล้ว เฮ้ย เออโอเค อือหือ ในชีวิตหนึ่งก็อยากลองทำแบบนี้นะ แต่ถ้าจะยากว่ะ โอ้ วิวมีแต่น้ำแข็ง กระเทาะออก มา
Let's take it slow and steady.
ปีนช้าๆนะ
Just stay with me.
ค่อยๆตามฉันมาเอ้ย
Look out!
ระวัง เอ้ย
Oh, shit!
ไอ้เวรเอ้ย
That was close!
เกือบล่วงไปแล้วไหมล่ะ โอเค ปึ๊บ อ๋อ เรามาตามหาเมืองที่สาบสูญหาย ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ปีนได้ ปึ๊บ เอ๊ะ ไปแล้วล่ะ อุ้ย ไม่ได้เล่นเกมแบบนี้มานานแล้ว คิดถึงบรรยากาศ
Oh no.
รอรอล่าไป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 
Jonah, hold on!
ระวังนะโจนะ เวรเลย
I'm going to dig in.
ฉันจะยึดเอาไว้เธอข้ามไป
Can you make it across?
I can make it!
ได้แน่ เอออย่าบอกนะเราต้องไปทางนู้น โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้
Holy shit!
โอ้ย ตายสิ
I don't think I can make that jump!
ฉันว่าฉันกระโดดไปได้แน่
Stay there!
อยู่ นั่นแหละ
I'll anchor a line for you at the top!
ฉันจะ ดึงเชือกไปหานายข้าง
All right,
บน
I'll give you some slack.
เอาใจแล้ว โอ้เชือกมันยาวขนาดนั้นเหรอวะ อ๋อตรงไงตรงไง
Almost there, Lara.
เกือบแล้วลอ ล่า
You got it!
ลองทำได้ อืม โอ้โห อย่าบอกนะ มึงถล่มลงมาอีก ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย กด กดแล้วไอ้ อือไป อืม ความพยายามเรามันสูงว่ะเจ็ดแม่ เฮ้ย นี่ไง ใช่ปะ
Jonah!
เดี๋ยวนะ
We made it!
ฉัน เห็นซากอาคารแล้ว
I see the ruins!
เราทำสำเร็จ
Oh God.
โอ้ พระเจ้าช่วย
Lara!
เอ้ย โอ้ยมันบ้าจริงได้แล้ว
I got you! Lara!
ไม่ไหว แล้วเจ็บมึนหัวมากเลยลาลาบอกเออ
Can you hear me? Uh, I'm gonna pull you back up. Oh, fuck!
อืม
There!
ตรงนั้น
Over there!
ตรงนั้น
Quick!
เร็ว
Swing me to the other side!
เวียงใช้เข้าไป
Okay.
โอเค โอ้ ได้ เออ เออ เดี๋ยวไปกันวะเออใครกลัวความสูงนี่ห้ามเลยนะ no เวเดย
No! No!
โอ้แสดงหมอดภาษาไทยมันติดมากฉันล้างไว้ได้ไม่นานเชือกมันลื่นลอล่า
Slipping!
เออรู้แล้วรู้แล้ว มันกระโดดไม่ได้นี่เองมันต้องกด E อย่างเดียว ปึ๊บ เออ เอาไม่มีที่กระโดดไปแล้ว เร็ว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 ปีนเร็วเร็วเร็วโอ้โหฟ้าผ่าอีก อือหือ โอ้โห สวยแล้ว รีบไป ด่วนเลย
Go back, Jonah! Get to shelter!
เราต้องหาที่หลบแล้ว โอเคโอเคโอเค ไปไปโอ อุ๊บ มึงทิ้งเพื่อนเลยนะลอล่า อึ๊บเออ เอาแล้วเพื่อนมึงตัดเอ้ยนี่ไงเครื่องบินใครวะ ต้องไปทางนู้นแน่เลยมีเชือก โอ้โหเกือบแล้ว เตะตัดเตะตัดได้ เจโต โอ้ กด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  เออลอล่า โอ้โหแม่งเฮ้ย เดี๋ยวที่ผาย เร็วมันมาแล้วจะได้ขึ้นไป เร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ย โอ้โหมาถึงก็เดือดเลยเจโดเป็นเกะภาพสวยต่างหาก อุ้ย อือ โอ้ไป กด W ดูรัว โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่ะ เอ้ย โอ้แสดงว่าหมอดภาษาไทยมันติดติดเป็นบางอันติดบ้างไม่ติดบ้างนี่เหรอ สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ลอนดอนประเทศอังกฤษนะจ๊ะ
It is the greatest cruelty of life
มันคือความโหดร้าย ที่สุดของชีวิต
that we're all too swiftly taken from it.
ที่เราทุกคนถูกพรากไปจากมันอย่างรวดเร็ว
We age, we decay, we die.
เราแก่เราเจ็บ และเราก็ตาย
But what do we leave behind?
แต่เราทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังเสมอ
Bones?
กระดูกไงธุลี
Dust? What of the soul?
หรือเปล่า แล้ววิญญาณล่ะ
Does it endure beyond our earthly existence?
มันยังคงอยู่หลังเรา จากโลกนี้ไปหรือไม่
I believe it does.
ฉันเชื่อว่ามันยังคงอยู่นะ
A truth lies at the heart of many myths and stories.
ความ จริงอยู่ที่ใจกลางของตำนานและเล่าเรื่อง
A truth not of science,
มากมาย ความจริงที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
but something more profound.
จะเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
The key to unlocking everlasting life.
อืม กุญแจไขชีวิตอมตะ
I may have found the next piece to the puzzle,
ฉัน คงเจอชิ้นส่วนต่อไปของปริศนาแล้ว
but
แต่
I'm not alone in this search.
ไม่ได้มีแค่ฉันในการค้นหา นี้
They're following me,
พวกมันกำลังตา มหาตามฉัน
watching my every step.
ดูทุกอย่างก้าว
I know them by name now.
ของฉันตอนที่ฉันรู้สึกว่าเออรู้จักชื่อพวกมันแล้ว
Trinity.
Trinity เหรอ
An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity.
องค์กรโบราณที่ใช้ความรุนแรงและต้องการควบคุมอนาคตของมนุษยชาติ
I must proceed carefully for the sake of my family.
ฉันต้องทำ อย่างระมัดระวังเพื่อครอบครัวของฉัน
If anything were to ever happen to Lara or Anna,
ถ้าเกิดเรื่องราว กับลาล่า หรือแอนนาแล้วก็
I could never forgive myself.
ฉันคงให้อภัยตัวเองไม่ได้ อ๋อ นี่คือเหตุผลที่เราไปอยู่รอดภูเขาหิมะแน่นอน เอ้า เอ้า เมื่อกี้มีคนมาเหรอ ไม่ใช่เหรอ นึกว่าเรา น้ำไม่หยดเลยเว้ย ตากฝนมาแท้ๆ ทำไมเสื้อไม่เปียก ลาล่า เอ้ย โอ้ย
It's me, Anna.
ฉันเอง แอนนาเหรอ
Oh, God. I'm so sorry.
โอ้ย ขอโทษ จริงๆที่ทำให้ตกใจ
What are you doing here?
มาทำ อะไรเนี่ย
I saw the gutter press was attacking you again.
พวกสื่อเล่นงานเธออีกแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเธออยากมีแฟนแน่นอน
I thought you could use some company. No lies.
โอ้ยเรื่องโกหกนะ
Were you followed?
มีใครตามมาปะเนี่ย
Followed?
ตามมาเหรอไม่เลย
Of course not. What's going on?
แล้วเป็นอะไรเนี่ย
I think I found the tomb.
ฉันว่าฉันเจอสุสานแล้ว
Oh, you can't be serious.
โอ้เธอพูดจริงเหรอ
The myth of the Prophet is real.
ตำนานของผู้ เผยวจนะเป็นจริง
Dad was right.
พ่อพูดถูก
Lara, your father was
ลาล่าพ่อของเธอ
unwell.
เขาป่วยนะ
No,
ไม่
he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul.
เขาใกล้ค้นพบความจริงหลักฐานที่ต้องจับ ได้ของวิญญาณอมตะ เอา
I loved Richard.
ฉันรักริชาร์ดนะ
I would have married him if he'd asked.
ฉันคงแต่งงานกับเขาแน่ถ้าเขาขอฉัน
But he was a broken man.
แต่เขาคงเป็นคน ที่สิ้นหวังฉันไม่อยาก
I don't want to see you end up like him.
เห็นเธอเป็นแบบเขาอีกอะ
But Anna, he was right.
แอนนาพอพูดถูกนะ
It was everyone else who was wrong.
คนอื่นต่างหากที่ผิดอ๋อ
Tomb's in Syria.
สุสานมันอยู่ที่ซีเรียซีเรียเหรอ
Syria? Oh God, Lara, no.
พระเจ้าช่วยลาล่าไม่นะ
This is madness.
มันบ้าเกินไปแล้วนะ
Get your life sorted.
เป็นห่วงชีวิต เธอบ้าง
Go home to the manor.
กลับ บ้านไปที่คฤหาสน์
You know I can't go back there.
เถอะคุณก็รู้ว่าฉันกลับบ้านไม่ได้
But this obsession ruined your father.
แต่ความหลงใหลนี้ทำลายพ่อของเธอนะ
I saw something.
ฉันเห็นบางสิ่ง
Something I... I can't explain.
บางอย่าง ที่ฉัน อธิบายไม่ได้
Now I understand what Dad was going through.
ตอน นี้ฉันรู้แล้วว่า พ่อกำลังเจอหน้ากับอะไรเอาเผชิญกับอะไร
It's all fairy tales.
มันก็แค่เทพนิยายเอง
Nonsense.
เรื่องไร้สาระ
Don't go down this road.
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
You know where it leads.
เธอก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
It's the only thing that makes sense to me now.
มันเป็นสิ่งเดียวที่สมเหตุสมผล กับฉันตอนนี้ฉันจะไปสุสานของผู้เผยวจนะไอ้นะ
I'm going to find the Prophet's tomb, Anna.
อ๋อ เราก็ตามรอยพ่อสินะ พ่อไม่ให้ตามก็ตาม ดื้อจริงๆเลย เด็กคนนี้ อ้าวเมื่อกี้กูอยู่ภูเขาแล้วกูมาอะไรวะอยู่ที่ทะเลทรายเหรอ
Hey,
เฮ้ย
we're heading into a war zone now.
พวกเรา กำลังเข้าเขตสงครามแล้วตอน นี้
You better be sure about this.
คุณแน่ใจนะว่าคุณจะเข้าไปจริงๆแน่
We're close.
ซะยี่ก็แน่สิมันต้องมีโอเอซิสในหุบเขาข้างหน้านี้
There should be an oasis in the canyon just ahead.
You're wasting your time.
แน่นอน คุณกำลังเสียเวลา เปล่าที่มาที่นี่นะ
There's nothing out here.
Just keep driving, please.
จ้างมาให้ขับก็ขับไปเถอะน่า
It's your money.
เฮ้ยมีหอด้วยว่ะ รู้สึกไม่ดีซะแล้วสิเนี่ย
Something isn't right.
แต่ มันกองกำลังท้องถิ่นที่นี่
Oh, that's just local militia.
You told
อ้าวก็คุณ บอกพวกนั้นไปแล้วไม่ใช่เห รอ
They, they paid better than you.
ก็พวกนั้นมันใจดีกว่าคุณแหละไอ้เก๋แม่งเลย
Damn, it's through!
เก๋เลย
Shit, they weren't supposed to shoot at us!
เฮ้ย แล้วพวกมันยิงฉันทำไมวะ เนี่ย
Get us out of here!
รีบออกไปจากตรงนี้เร็ว
Shit.
ไปเร็ว
No, no, no!
อือหือ อ้าว คือฝ่ายคนขับกูอือหืออือหืออือหือ จะบอกรถระเบิดอีก แข็งใจไว้ลาล่าก็คือ อืม อือหือ นี่คือซีเรียเหรอ อ๋อใช่ว่ะชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียว่ะ
No turning back. It has to be here.
มันต้องที่นี่แน่ เพราะมันมีกลิ่นตุตุครับ สุสานที่สาบสูญค้นหาซากปรักหักพังที่หน้าผา โอ้ย กูโดนแมงป่องต่อยไปเนี่ย ทำไมมึนหัว เอ้ย
There was something in Dad's research about this.
งานวิจัยของ พ่อมีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับที่นี่ว่ะ
It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities.
บอกไว้ว่าสุสานของ ผู้เผยวจนะจะถูกซ่อนที่หน้าผาบนด้านบนนะ
Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest.
ตำนานเล่าถึง โอเอซิสที่เป็นสุสาน ของผู้เผยวจนะ โอ้โอเคเข้าใจ โอ้ย เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากอะ <laughs> ขนาดไม่มีกล้ามนะ ยากมากอะนะ ที่จะปีนอะไรแบบนี้เนี่ย ต้องใช้แรงนะ จริงๆ อันนี้พูดเรื่องจริงเลย ตรงนี้เปล่า โอ้โห ไปไป ขึ้นไป เร็ว เอ้ย เอ้ ย
Something's here.
มีบางอย่างตรงนั้นก็ control เดิน
Could this really be it?
จะใช้ที่นี่ไหมนะ แล้วอ้วนดำเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ อ้วนดำคนเมื่อกี้เอาขาย โอ้ย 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 อยากมีแบบนี้บ้างจัง อืม โอ้แต่สี ไม่ได้ดิ ไม่รู้อ่ะ ผมว่าฉากมันสวยนะ คนดูฝากกด HD กดดูด้วยนะ
Incredible.
สุดยอดมากเลย
Some kind of marker.
มันจารึกบางอย่างไว้นี่นา
Can't quite make out the translation.
ถึงฉันจะแปลมันไม่ออกก็เถอะ
This word.
แต่คำนี้อ่ะ
<gasps> Prophet!
ผู้เผยวจนะนี่นา
This is it.
นี่แหละ
Dad was right.
พ่อพูดถูกจริงด้วย แผนที่ถูกปรับปรุง เสาหินถูกค้นพบ มีของกด คิว อ่ะ ใช้โหมดสัญชาตญาณ เอ้า นี่ไง เฮ้ย มีสีทองด้วย กดดูได้ไหม กด E ทำ
Hmm, it's some sort of marker.
แต่ข้อความไม่ได้ การสักอ๋อ
Byzantine script, but I can't quite make it out.
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น
He led his followers through the desert,
พวกเขา เขาพาผู้ติดตามเดินทางผ่านทะเลทรายไปเหรอ
to the oasis.
โอ้ เอาวะ เราจะดูเรื่อยๆนะ เพราะว่า เอ่อ ตรง
Still no sign of her.
อุ๊ย
I don't think she survived the crash.
ยังไม่เจอวี่แววของเธอเลย แต่คิดว่าเธอไม่น่ารอดนะ จากเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย
Let's go.
เอาละท่านคอนสแตนตินต้องการจบเรื่องนี้ก่อนพระอาทิตย์ตก
Constantine wants to
โอ เค
They're after the tomb.
พวกมันกำลังตามหาหลุมศพ สินะ
I've got to find it before them.
ฉันคง ต้องหาให้เจอก่อนพวกนั้นเนี่ย อ่าออกได้นี่ว่า
A secret entrance.
ทางเข้าลับนี่ เออ อยากไปดูตรงนู้นอ่ะแต่มันมีเสียงคนพูดอ่ะ เดี๋ยวต้องไปลองค้นหาก่อน
These are the miracles of the Prophet of Constantinople,
เออเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ไง
unjustly murdered by order of
ถูกสังหาร อย่างไร้เหตุผลโดยภาคีเหรออ๋อ
Trinity.
ตรงนี้เราดูไปแล้วปะใช่ไหม
Okay, he's shown here
นี่สินะคือเขา
performing healing miracles.
กำลังแสดงปาฏิหาริย์การรักษา
Dad's notes mention this.
ในบันทึกของพ่อก็บอกไว้นะ เอาแปลข้อความทางหินได้แล้วเหรอเอา
Hmm, my Greek is still a little rusty, but
ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษ เท่าไหร่นะแต่
it's pointing to something hidden
มันบอกว่า บางสิ่งบางอย่างซ่อนในนี้
nearby. I'll mark down the locations.
ฉันจะจำตำแหน่งเอาไว้ว่ะ เฮ้ยเอา เหรียญโบราณสามารถใช้อัปเกรดอุปกรณ์ได้เหรอ อู้ได้ของดีมาเฉยแล้วเมื่อกี้เราไม่เห็นมีเลยวะ ขุดได้เลยเหรอหรือว่ามันจะอยู่แถวทางเสาหินหรือเปล่างั้นเราไปต่อ ทางไหนวะเมื่อกี้เราต่อทางนี้ ไปแล้วนะ ออกมาแล้วจ้าโอ้ ให้ตายเหอะ
It's amazing.
สุดยอดไป เลย
If only Dad could have seen this.
ถ้าพ่อได้ไปเห็นคงดีใจแน่ๆ โอ้ เฮ้ย เออนำทางไปที่แสงโอเอซิสเหรอนู่นนู่นนู่นจะได้จะได้เอ่อ กระโดดกำแพงเนี่ยเหรอ มันเกาะไม่ได้นี่หว่าเนี่ย <laughs> กูต้องไปทางไหน เอาเวรละไปทางไหนวะเนี่ย นั่นมันอยู่นู่นน่ะ นี่เปล่าวะ กระโดดใส่กำแพงและกด spacebar เพื่อปีนกำแพง อุ๊ย อ้าวกูตกมาตายเลย <laughs> เอ่อกระโดดใส่กำแพงตรงไหนอะ อ๋อเข้าใจแล้ว ยากจังวะ อืม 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 อะไรล่ะ
Oh no.
แย่แล้วพวกมันมา เห็นเราแล้ว
They're already here.
ไปทัน แน่
Got to get inside.
ต้องเข้าไปข้างในอุ้ย รอล่าเร็วรอล่าเร็วอุ้ย โอ้โหเกือบไม่ทันต้องรอต้องรอ เออ ก็คือถึงจนได้ ฝ่ายโน่นอยู่โน่นอ๋อโน่นโน่นโน่นโอเคหันดีๆ เฮ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วมันต้องกระโดดแน่นอนผมว่า อึ๊บ อึ๊บอ่าโอเค ทางไหนเนี่ย อันนั้นอยู่นู่น โอเค เอ่อ ตรงนี้เปล่าวะ นี่ไม่ได้ ต้องลงไปข้างล่าง จะตายไหมนี่ สูงนะ หรือว่าต้องเกาะตรงนู้นวะ ฮึบ เออหือ เกือบไปแล้ว ไป เออหือ ฮึบ ฮึบ เออ เออ ไป ถึงแล้วเว้ย ตรงนี้เนี่ย เลย
The Order of Trinity pursued the Prophet
พาคานิตี้ไล่ล่าผู้เผย พระวจนะอยู่
and his people
และผู้คนของเขาจะไม่ลดละ จนกระทั่ง
relentlessly until finally confronting them
มาเผชิญหน้ากันในโอเอซิส ที่ซ่อนอยู่นี่
in their hidden oasis.
เอาวะ มึงได้ยินเสียงวิทยุจากไหนวะ ลาล่า อือหือ ที่แคบก็มา
Damn it.
บ้าเอ้ย
Come on.
ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้วะเนี่ย อุ้ย ตกใจสิเฮ้ย พุทโธ พุทโธ อยู่ดีๆเหมือนกัน โอ้ย แมงป่อง อือหือ จนเราไม่กล้าแล้วเนี่ย เอฟเพิร์เตะ โอเค อืม โอ้โห แรงมันเยอะอะไรขนาดนี้วะ อ้าว สุสานของผู้เผยพระวจนะ สำรวจทางเดินสุสานว่ะคนดู
There was a battle here.
มีการต่อสู้ที่เหนือเนี่ย
Armed soldiers against religious pilgrims.
ท หารมีอาวุธกับคณะผู้แสวงบุญ อ๋อ
The Order of Trinity.
พราคีทรินิตรีว่ะ โอเค งั้นผมว่าจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะคนดู เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาต่อกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันน่าจะแจ้งเตือนแล้ว มันน่า มันน่าจะอัด อัดมาหลายนาทีแล้ว โอ้ มีหนูด้วย โอเค เจอกัน อี พี นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วมาดูลาล่ากันต่อนะจ๊ะ เจอกันครับผม
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.